สวัสดีครับ วันนี้ผมไอซ์มาสด้าพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ไอซ์จะมาพาชมตัว CX-3 นะครับ เป็น SUV ไซส์เล็กได้เครื่อง สองพัน รุ่นยอดฮิตของเราเลย ตอนนี้ขายดีมากตัว CX-3 ตัวนี้ เพราะว่าราคาเขาเนี่ย ตัว Base Plus อย่างตัวเนี้ยแค่ แปดแสนเก้าพัน บาท เดี๋ยววันนี้ไอซ์จะมาพาชมว่าไอ้ แปดแสนเก้าพัน บาท CX-3 เครื่อง สองพัน ตัวนี้เราได้ออปชันอะไรไปบ้าง แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งพิเศษเป็นออปชันที่เหนือกว่าตัว Base Plus อีกตัวหนึ่งครับ เป็นตัว Comfort ตัวนี้ราคาจะเพิ่มขึ้นจาก Base Plus อีก เจ็ดหมื่น บาท แต่ได้ออปชันเพิ่มเติมไปจุกๆเลย เดี๋ยววันนี้ก็จะไปพาชมกันว่าระหว่าง Base แปดแสนเก้าพัน กับ Comfort เนี่ยได้อะไรเพิ่มเติมบ้าง เดี๋ยวพาไปชมกันครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากตัวด้านหน้านะครับ ที่เราเห็นกันชัดๆเลยจาก CX-3 ตัว Base Plus ตัวนี้ เริ่มจากกระจังหน้าก่อนนะครับ ก็จะเป็นโลโก้ Mazda Chromium กระจังหน้าอ่าเป็น Signature Style ของ Mazda อยู่แล้วนะครับ กระจังหน้าห้าเหลี่ยม ส่วนในตัวของ Base Plus ตัวนี้ไฟหน้าเหมือนตัวท็อปแล้วนะครับ ข้างหน้าจะได้เป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี สีขาว ตรงวงแหวนรอบนอกเนี่ยจะเป็น Daytime Running Lamp นะครับ ตามสไตล์ Mazda เลย ไฟหน้าตัว Base Plus เหมือนตัวท็อปเลย ถัดมาเป็นข้างล่างนะครับ ข้างล่างเป็นไฟเลี้ยวนะครับ มีกรอบสีดำ piano black ให้ไม่ว่ารถจะเป็นสีอะไรนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูส่วนของด้านนอกด้านข้างกันต่อ ดูส่วนของด้านข้างกันต่อครับ Base Plus ตัวนี้ได้ล้อ สิบหก นิ้วนะครับ สีบรอนซ์เงินมาให้จากโรงงานเลย ในส่วนของเสาประตูเสากระจกตัวนี้ครับ จริงๆมันเป็นสี piano black ดำเงาครับ แต่ว่าเนี้ยรถออกออกจากสต็อกรอส่งมอบ เราจะยังไม่แกะตัวนี้นะครับ กันริ้วรอยก่อนส่งมอบให้ลูกค้า แต่ถ้าแกะออกมาแล้วสีดำเงาสวยหรูเลย กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้อยู่แล้วนะครับสำหรับตัว Base Plus ตัวนี้ลูกค้าเห็นจุกเปิดปิดปุ่มเปิดปิดตัวนี้ก็จะเป็น Keyless Smart Entry ให้แล้ว เดี๋ยวพาไปดูออปชันภายในอีกทีเป็นปุ่ม Start นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นส่วนของด้านข้างคร่าวๆของตัว Base Plus เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อครับ เดี๋ยวจะพาดูส่วนของด้านท้ายของ CX-3 Base Plus ตัวนี้นะครับ อย่างที่เราเห็นเลยเสาอากาศจะเป็นครีบฉลาม shark fin นะครับให้จากโรงงานเลย สปอยเลอร์ชิ้นนี้เป็นเดิมๆโรงงานเขาให้มาอยู่แล้วนะครับ มีไฟเบรกดวงที่สามให้มีที่ปัดน้ำฝนหลังให้อยู่แล้วครับสำหรับรถที่เป็น ห้า ประตู มาดูส่วนของไฟท้ายเป็น Signature Style ให้แล้วเหมือนกันนะครับ เป็นหลอด แอล อี ดี วางเป็นเส้นขีดมาถึงตรงฝาท้ายด้านนี้เลย แล้วลูกค้าสังเกตดูครับ Mazda เครื่อง สองพัน Mazda เขาทำท่อไอเสียเป็นคู่มาให้แล้วจริงๆนะฮะเอาเนี้ยออกจริงเป็นท่อไอเสียแบบสปอร์ตเลย แล้วก็เรามาดู ที่เก็บสัมภาระด้านท้าย มีแผ่นปิดสัมภาระด้านท้ายให้เรียบร้อยนะครับ ที่เก็บสัมภาระด้านท้ายก็ขนาดใหญ่ จริงๆมีไฟส่องสว่างด้วย เวลาเราหาของตอนกลางคืนนะครับ เวลาเราปิดฝาท้ายอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันดับเองไม่เป็นไร โอเค อันนี้เราดูด้านหน้า ด้านข้าง ด้านท้ายไปแล้ว เดี๋ยวพาไปชมภายในกันครับ โอเค วิธีเข้ารถครับ ก็มีปุ่ม Smart Entry ให้อยู่แล้ว เปิดประตูเข้ารถไป พวงมาลัยหุ้มหนังให้แล้วครับ รุ่นนี้ มีด้านขวาเป็น cruise control ด้านซ้ายเป็นปุ่มปรับเครื่องเสียงนะครับ รุ่น CX-3 ตัวนี้มีพนักพิงแขนให้อยู่แล้วนะครับ พร้อมที่วางแก้วเลยนะฮะ เกียร์ออโต้เป็น หก speed นะครับ มีโหมดสปอร์ต change เกียร์เองได้ การพวงมาลัยด้านซ้ายครับ เป็นปัดน้ำฝนออโต้แล้ว ด้านขวาเป็นไฟหน้าออโต้ให้แล้ว เรือนไมล์แบบดิจิตอลด้านซ้ายด้านขวา ตัวจอกลางตัวนี้พิเศษครับเป็น Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะฮะ นี่ก็คือถ้ารุ่นก่อนๆเนี่ย รุ่นก่อนๆจะต้องใช้สายต่อกับมือถือเรา แต่รุ่นนี้พิเศษเราไม่ต้องใช้สายต่อสำหรับตัว Apple นะครับสำหรับตัว Apple เป็น Wireless เลย โอเค อันนี้ก็จะเป็น ออปชันคร่าวๆ อ๋อ เป็นตัวเบาะครับ ตัว Base Plus เนี่ยจะออกจากโรงงานมาครับ จะเป็นเบาะ เป็นเบาะผ้าสลับหนังแบบนี้ ตรงชิ้นกลางอ่ะเขาจะเป็นผ้าด้านข้างเขาจะเป็นหนังนะครับ ก็เผื่อว่าเดินทางไกลก็จะไม่ร้อนตัวนี้ แล้วก็ไม่เปื้อนด้วย โอเค อันนี้เป็นออปชันของ Base Plus คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูทางฝั่งของ Comfort กันบ้าง ว่ารุ่นพี่รุ่นที่ step ถัดไป เราเพิ่ม เจ็ดหมื่น บาทได้อะไรไปบ้าง เดี๋ยวพาไปดูกัน โอเค อันนี้เราก็มาอยู่กับตัว CX-3 Comfort แล้วนะครับ ราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เพิ่มจาก Base Plus เมื่อกี้ เจ็ดหมื่น บาท ได้อะไรเพิ่มเติมมาบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกัน ถ้ามองด้านหน้านะครับ ชุดไฟหน้าเหมือนกันเลย Projector Daytime Running Lamp แบบนี้ แต่เมื่อกี้อ่าอันนี้ไฟเลี้ยว รุ่นนี้เขาจะเพิ่มไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี สีขาวมาให้แบบนี้นะครับ ส่วนด้านล่างก็จะมีคิ้วโครเมียมให้ แล้วก็ด้านข้างด้วยนะครับ ด้านนอกจะต่างกันแค่นี้เลยนะฮะล้อแม็กลายเดียวกัน เดี๋ยวเราไปดูภายในกับออปชั่นว่ามีอะไรเพิ่มเติมมาบ้าง โอเค อันนี้เราก็เข้ามาอยู่ในภายในของ CX-3 Comfort แล้วนะครับ เราจะเห็นว่าพวงมาลัย ปุ่มด้านซ้ายด้านขวา ก้านไฟ ออปชั่นทุกอย่าง เรือนไมล์จะเหมือนกับตัว Base Plus ทั้งหมด แต่ว่าถ้ามันเพิ่มมา เจ็ดหมื่น บาทเนี่ย มันได้ออปชั่นอะไรเพิ่มเติมบ้าง เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์เลยตรงตัวจอ เมื่อกี้ CX-3 Base Plus ตัวนี้เราอยู่ใน Comfort นะครับ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เราจะได้นี่มาครับ อ่ากล้องรอบคันเลยสำหรับตัว CX-3 Base Plus เราจะได้แค่กล้องหลังก็เพียงพอต่อการใช้งาน แต่ตัวนี้เราจะได้กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาเพิ่มขึ้นมา แล้วตัวเนี้ยมีเซ็นเซอร์หน้าหลังรอบคันให้เลยนะครับ ก็จะได้เรื่องกล้องเรื่องเซ็นเซอร์ แล้วก็มีทีเด็ดอีกอย่างเพิ่มตั้ง เจ็ดหมื่น บาทได้แค่นี้เองเหรอ ก็จะเป็นตัวนี้เลยครับซันรูฟตัวข้างบนนะ ก็สามารถเปิดได้ด้านบนมีซันรูฟให้ใช่ไหมฮะ แล้วก็ยังมีออปชั่นลูกเล่นอ่านิดนึงเป็นเอกลักษณ์ของ Mazda ก็คือตัวกระจกมองข้างครับ ซ้ายขวาเขาจะมี Blind Spot Monitoring ให้นะครับ รวมถึงเวลาที่เราถอยหลังปุ๊บ จะมี Rear Cross Traffic Alert ถ้าเราถอยหลังเนี้ยแล้วมีรถตัดท้ายซ้ายขวาเขาจะแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ ก็จะมีระบบความปลอดภัยเพิ่มขึ้นมา ในส่วนของ detail อุปกรณ์ตกแต่งภายในตัวแผงตัวเนี้ย ก็จะเปลี่ยนเป็นผ้าหนังกลับนะครับ อย่างดี อย่างตัว Base Plus เมื่อกี้จะเป็นหนังสีเทา แต่เนี้ยเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ หนังกลับแกน
Luxury
Luxuade อ่า ชื่อเขาชื่อเขา แล้วก็เมื่อกี้สำหรับตัวเบาะนั่งครับ ตัวเบาะนั่ง Base Plus เป็นผ้าด้านข้าง เอ้ยไม่ใช่เป็นหนังด้านข้าง ตัวกลางจะเป็นผ้า แต่พอเป็นตัวเนี้ยเราจะได้หนังทั้งตัวเลยนะครับ ออปชันทั้งหมดนี้ที่ไอซ์พูดมาโดยคร่าวๆ เจ็ดหมื่น บาทค่อนข้างคุ้มครับ เรื่องระบบความปลอดภัย กล้องรอบคัน เซ็นเซอร์รอบคัน เอ บี เอส เอ็ม อาร์ ซี ที เอ Sunroof ไฟตัดหมอกด้านหน้านะครับ ก็ลูกค้ามีอ่ามีสอง choice เลยขายดีกันทั้งคู่สำหรับตัว Base ก็คือเน้นในเรื่องความคุ้มค่าอุปกรณ์เพียงพอต่อการใช้งาน แต่ถ้าอยากได้ full option ขึ้นมาหน่อย เราลองมาดูเป็นตัว Comfort นี้ก็ได้ครับ โอเค เราพาไปดูทั้งตัว Base Plus ตัวขายดีและตัว Comfort แล้วนะครับ ช่วงนี้ทาง Base ทำโปรโมชั่น ลูกค้าซื้อรุ่นไหนก็ได้นะครับ Base Plus แปดแสนเก้าพันก็ได้ Comfort แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันก็ได้ ดาวเริ่มต้นได้ที่แค่ สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง หรือมีดอกเบี้ยพิเศษให้นะครับ เริ่มต้นที่ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจสอบถามทักมาทาง inbox เพจได้เลยนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลให้ครับ แล้วก็ทุกแคมเปญนะครับเราแถมประกันชั้นหนึ่งให้ด้วยนะฮะ สนใจก็กดไลค์กดติดตามทักกันมาสอบถามทาง inbox ได้นะครับสำหรับวันนี้พาลาไปก่อน เดี๋ยว มีอะไรอัปเดตอะไรน่าสนใจเดี๋ยวเราจะทำคลิปมาเพิ่มเติมเรื่อยๆ สวัสดีครับ